สวัสดีครับก๊อต จารุวัฒน์ แจ้งประจักษ์ครับผมตอนนี้ก็เป็นพนักงานร้านอาหารครับ ฮีโร่ของผมคือคุณแม่ครับ อย่างร้านเนี้ยครับร้านอาหารก็คุณแม่เป็นคนสร้างมาเองกับมือแต่ก่อนร้านนี้เป็น ร้านอาหารของญาติเสร็จแล้วคุณแม่มา เซ้งต่อนะครับร้านนี้เปิดตั้งแต่ปี 2528 จนถึงปัจจุบันเนี้ยครับ คุณแม่เป็นเสาหลักเลยครับ ก็คอยดูแลตลอด คือ คุณแม่สามารถให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับ ที่หลักๆเลยก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผม ได้เรียนได้เล่าได้เรียนก็มาจากคุณแม่นะครับผมถึงร้านอาหารเนี้ยจะเป็นร้านอาหารเล็กๆแต่ก็ทำให้ผม เรียนจบได้ จากเมืองนอกนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมาก ผมคิดว่ามีน้อยมากครับผมที่จะมีคุณแม่ ไม่กี่คน ที่สามารถแบบว่า อดทน ตื่นตีสี่ไปตลาด นะครับแล้วก็ทำกับข้าวเพื่อเลี้ยงดูลูกคนคนหนึ่ง ให้เติบโตมาได้แล้วก็ประสบความสำเร็จครึ่งชีวิต ครับผมมาจนถึงทุกวันนี้ ครับ สุดท้ายนี้ขอให้กำลังใจฮีโร่ของทุกๆบ้านนะครับผมไม่ว่าเจอปัญหาอะไรเข้ามาก็ขอให้ มีกำลังใจต่อสู้นะครับผมถ้าเราไม่ยอมแพ้เราก็จะผ่านไปได้ครับ